มึงเป็นอะไรของมึง
เลย
แล้วเพื่อนมันไม่เก็บยาเหรอไอ้เหี้ย
Better.
เลยเก็บยา
เหลือยาอันนึง ไอ้เหี้ยบัตรไม่เก็บอะ
Ready? Coach, come on.
ทุบแม่งมึงเก็บไหมทุบไหม เอามันยิงเหี้ย
บัตรมันไม่เก็บยาเอ้างง
ไม่เป็นไรปล่อยมันไปเลยกด E
ไม่แบบเสียดายไงเผื่อแบบว่าบาเกียว ล้ม
Oh, no way around it. Time to get wet.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเจอ
Reloading. Holy shit.
ผีขึ้นเลย
People. Molotov.
เหี้ยไอ้กูเนี่ย
มันมีอะไรด้วยอ่ะ
Got a grenade launcher.
โดนไอ้เหี้ย อาร์ พี จี กูไอ้ตั๊ด
ติ
Will you cut that shit out?
โดนเต็มด้วยไอ้ห่า
ทุบแม่งเลยเออ
เออใบทุบมันทุบมัน
ตัวเลย เอาโดนโดนลากโอ้ยจะตาย เกือบตายอ่ะ ปัญญา
Hold on a sec. Oh, yeah.
Dit.
Cool.
ไม่มียานะพี่
ไอ้ผีผู้หญิง
I'm a reload.
อย่าไปยิงมันนะให้
Reloading.
มันอยู่แถวเนี้ยอีผู้หญิงอ่ะ
ลองเชี่ยแหละ
Seems like a wish. You all need to kill your lights.
เนี่ยมันออกมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันร้องไห้อยู่ตรงแถวแถวบ้านเนี่ย
Reload.
ที่ว่าเดี๋ยวอีบอทแม่งยิงแน่เลย
ยิงอยู่แล้วเรือตรงอ่ะ
เนี่ยนายอีผีน่ะ ที่หาย
Explode with it.
ช่วยด้วยช่วยด้วย เออ
ตายเลย
ช่วยพี่ด้วยพี่น้องพี่น้องช่วยด้วย
วันนึงโดนเพื่อนโดนโดนโดน
ระเบิดใครวะ ใครมันปาระเบิดอ่ะ
Gentlemen, I need.
ชุบหน่อยดิ ชุบหน่อยชุบหน่อย
Charger.
โอ้ย
เอา
อะไรอะ
หุยเฮียเลือดไปเจ็ดสามสิบ
Jockey, jockey.
ไกลๆ
Mm.
โอ้ยใครมันเผาอ่ะโอ้ยร้อนร้อน
Patch myself up.
พี่ไป
Oh, all better now.
มึงกลับมานี่เลยมา
มันไส้ เหี้ยบอดไอ้สัตว์แม่งไม่จุบกู
Hey, I'm reloading.
Oh.
ตีหัวมันได้ไหมแต่ตีหัวให้หนีปึ้งเป้งเลย
ร้อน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 
Watch it.
เป้งเลยแม่เป้งเลย
พี่เมียเนี้ยพอทุบมันได้ไหม
ทุบได้ทุบได้ลองทุบเด็ก
ทุบเดียวหัวหลุดไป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 อันนี้เก็บ ได้นะเนี่ยไม่มียา
Boomer bile here.
เก็บแม่งหมดเลย
Grabbing the plow, y'all.
Careful, smoker.
พี่แมว อาร์ พี จี แล้วปล่อยไม่อุ้ยบัตร พี จี อ่ะปะ
ไหนเอาเอา
Better.
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ้ยอันใหม่เลยโอ้ยสุดยอดไปเลยเอาแล้วกระทะผมหายไปไหนไม่รู้อ่ะกระทะผม
วางไว้ไหนอ่ะ
I'll try this shotgun.
จะเป็นคนน่ะเฮ้ย
Big gun.
อืมขอญาตเลยไอ้เหี้ย
นั่นแหละมึงมารวมกันเอออุ้ยใครกัดกูอะไม่ยิงกูเนี่ยมึงเหรอ
ไม่คือพี่อยู่ไกลๆไงมันมันโดนใบหลบดิพี่ยิงไกลถ้าแบบมันโดนนี่มัน
หามันช้าจังเลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
หาแม่งหนืด
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอันนี้อันนี้นี่ว่าปืนนี่โอ้โหขอเปลี่ยนญาติขอญาตเก็บปืน
All right, weapons!
โอ้พี่ขวาเต็มเลย
ที่นี่ใช้อะไรยิงมันโคตรชอบ
แต่มันอยู่ข้างในนั้นอ่ะผมได้เสียงในเนี้ยเสียงในข้างในเนี่ย
นี่มันชุดชุดเกาะ เข้าไปไงอ่ะเออดีเหมือนกัน
นี่ต้องเข้าทางนี้
พี่ใช่ต้องเดินเดินกลับทางนี้ทางนี้ปะ
โอ้ยจะตาย
Got it.
ตายแล้วตายแล้ว
You are shooting me.
Look out!
Reloading here.
มาเด็กเออสู้ระเบิดกูไม่ได้
โอ้ยตัวลำไส้ขยาย
โดนเหรอ
มาไอสัตว์ให้กูเกี่ยวได้เหี้ย
มันบ้าข้างเลยขนาดนั้น
เหี้ยโคตรเยอะ แล้วติดต่อเนี่ยโอ้ยเกี่ยวมันเอา
<laughs> ทำไล่เหรอ
เหี้ยมันน้อยเหี้ย
เอาดิ
Hunter on Ellis.
หมดแล้วอ่ะ
Hands up.
Thank you.
Hands up.
สามารถเก็บยาแก้ปวด
ฮะ
โอ้ยโดนโดนโดน
This is
เออมึงดึงกูทำไม
Reload.
เหี้ยตัวเหม็นไอ้สัส
Careful. Boomerang.
ไอ้เหี้ยอ้วนไปไหนไอ้เหี้ยอ้วน
ไหนโอ้ย ไอ้อ้วนพุงแตกเลย
Bile jar here.
โอ้ยเหี้ยแม่งไปไหนกันวะ
นิดนึง
ตาย
Gotta reload.
โอ้ยแม่งมาเต็มเลย กูล็อก
แล้วไอ้เหี้ยบอทไปไหนเนี่ย โดนขโมย
จะตาย
บอทตายเหี้ยบอทตาย
ที่สุดระเบิดไม่มีอ่ะพี่เมื่อกี้มันเหมือนมันหายมันมีเวลาปะ
ไอ้สัตว์ แม่งเล่นที่
We got a hunter.
พี่มาทางโอ้ยโดนโดนโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
เนี่ยไอ้เหี้ยบอทแม่งไม่ค่อยไอ้นี่ไปหรอก
โอ้ยจะตาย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  โอ้
I'm down.
ย
Hey, don't worry. We all go down.
เห็นไหมบอทมันช้าแบบไอ้เหี้ยแบบมันรีบๆเลย
It's fine. Let me just get you up.
ใบมียา
Man said there was nothing to worry about. What?
โอ้โหเหี้ยมาเต็ม
Reloading.
Incoming!
Jockey! Reloading.
Stop shooting me.
อ่ะไบร์ทไบร์ทเอายาไปทิ้งไม่ได้วะ
ไหน
Ah, damn it now.
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไงวะ
แล้วพี่ต้องรักษาให้กดที่ขวาปะ รักษาให้ผม
ทิ้งด้วย
Watch out for a second. I have to heal. Oh, yeah.
เอาให้ตัวเองเฉย พี่กูโอ้ย
โอ้ เฮ้ยนี่ไงข้างบนน่าจะจุด save แล้วแหละ
Throwing a Molotov!
Oh shit! Watch out!
Hey, I'm reloading.
ไปไปขึ้นมาข้างบน
Hey, there's a truck.
มาตายแล้วเลือดเหลือหนึ่งเอง
Here comes some boomer bile.
Reloading!
Reloading!
โอ้ยมันจัด
มันวิ่งไปไหนวะน่ะ
วิ่งไปหาที่ระเบิดปลาโอ้ยมันเอาผม
Reloading!
วิ่งไม่สนใจเลยอะ
กูตาย
All right, thanks.
ผมจะตายนะถ้าตอนนี้ล้มก็คือตายเลย
Grenade coming at you!
Watch out!
พี่เองพี่เอง
Look out now!
ไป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 
พี่บูมมา
ยังไม่ทันจะเข้า
Got it!
All right, coach.
Reloading!
Hey, the village is this way.
มียาอะไรไหมพี่
ไม่เจอเลยอ่ะ
Look out!
เข้ายังไงวะเนี่ย
ไม่มียาผม
Lights are on.
นี่นี่ทางนี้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 
โอ้ยเราเลือดลดเรื่อยๆเลยลดเรื่อยๆเลยเลือดเลือดวันเนี้ย
Through this house.
เนี่ยมันเจอจุด save แล้วเนี่ยร้อย <laughs> เปลี่ยนสกาก่อน
Get inside!
I'm going as fast as I can.
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวนี่เหี้ยเออนั่นแหละ
เกือบแตก
Baby, that is how.
Let's go 안녕하세요
I'm a reload.
Reload.
อย่ายิงนะเชียร์นะไอ้เหี้ย
เรามันมาตรงกลางอ่ะบึ้มอ่ะบอกเลย
Jockey! Jockey!
ไปไปถ่ายมาไปถ่ายมาถ่ายมา
Get ready.
All right, you are shooting me.
Little sister, you got to learn to shoot. Reloading.
Watch out!
อ๋อนี่ไงเนี่ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
Reloading.
ไอ้อ้วนมานี่
Reload.
Very porch
Watch out!
ปวด
Look out! Me.
I guess.
Hey, watch out!
Damn it! Go!
ชอบโดน
เหี้ย
โอ้ยเจ็บ
อุ้ยโดนโดนโดนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโดนไอ้ตัวใหญ่ทุบจะตายหาอะไรอย่างนี้
นะครับพี่ ยิงอยู่ยิงอยู่ไอ้สีเพื่อนมันไม่ไปช่วยยิงอ่ะ
ตัดเลยกูพันยา ตาย
Let's get your ass up.
มันพันยาเมื่อกี้
A little nick ain't no reason to give up.
พี่ดูเพื่อนดิแม่งอยู่แต่เออตรงเนี้ย เลย
ไอ้เหี้ย เพื่อนสัตว์
You'll probably put this to
You welcome.
ยิงมาหน่อยดิ
better use than me.
ทำไมมันฮิวบอทฮิวกันเองไม่ไม่ฮิวให้กูสักครั้งเลย
Nice shot, Ace. Hey, I'm reloading.
Throwing the pipe bomb!
ปึ้ม
Okay, this was a mistake.
Reloading!
Look out! Y'all got to stop shooting me.
Reloading.
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ก็มีอะไรเนี่ย <laughs> หลายอันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอวมึงไม่มา ไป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  เฮ้ยเหลือเหลือยาป่ะเหลือยาป่ะ
Boomer!
ไม่เหลือเลยเหรอโอเค ไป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 
Got a hunter!
ตรงนี้ตรงนี้มีประตูไปตรงนี้มีประตู
ไหน
ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย โอ้ยเข้าไม่ได้
ผีแม่งมาจากไหนวะเนี่ย กูจะไม่ไหวแล้วนะ
ทางนี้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 
อ่ะ
Reloading.
ไอ้เหี้ยผีไอ้ผู้หญิงร้องไห้อีกแล้ว
Kill your lights.
คือใบเรื่อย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 
ไปดิ
Weapons over here!
พี่หยิบไปเลย
มีผู้หญิงร้องไห้อีก
Got a chainsaw.
มาไอ้สัตว์หมา
Cut that shit out!
หมาเหี้ย
ไปยิงไอ้ผีร้องไห้นะ
Up here. You have to lower this. Get ready to run.
ตัวพี่นี่มาตรงนี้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 เตรียมตัวออกพี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่มากันเยอะเลย
วะ ไม่มาวิ่งวิ่งเอาทำไมวิ่งไม่ได้อะ
เป็นผีไง รอรอรอ
Oh shit! Watch out!
วิ่งได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
รอลุยกับผีก่อน
แหวถูถูถู ถูถูเลยถูเลย หมดวิ่งกลับก่อนจ้า กระสุนที่หมดอ่ะ
Grab the Molotov. Reloading!
นี่อะไรวะ เจอไอ้เหี้ยอ้วนนี่ ผมน้ำลายใส่กูจังไอ้หน้าหมา โอ้ยจะตาย
Woo! Yeah, baby!
ไอ้ผีร้องไห้มาอีกแล้ว
ร้องไห้อีกแล้วเนี่ย
All right, good. Grabbing this all right.
แอบไปในประตูไอ้เหี้ยผมอยู่โก
อะไรอ่ะพี่ <laughs> อยู่เลยนะ
แอบไง ออกไป
Hey, I'm reloading. Reloading.
ไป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 
Stop shooting me!
เหี้ยอะไร
Temptation is right up here!
เฮ้ยทางขึ้นอยู่นี่ไบร์ท
อันนี้บอกที่มันจะแบบว่า
save แล้ว save แล้ว
ประตู เย้